ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
อ้าวเต้นเลย
มันจะถูกไม้เสียบ
เอาพิ้วๆหน่อยแหละลูก
มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา
โอ้โหเอวเอวหน่อยเอวหน่อย
มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ
เออสายเข้าไปเลยเออ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
<laughs> ไหนเอวไปไหนหมดแล้วอะนัด
อยู่นี่
อ๋อเอวอยู่นี่ สายเลยสายแบบสะโพกโยกย้ายเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห จบแล้ว อ่ะมีเพลงใหม่ละ เต้นท่าอะไรก็ไม่รู้
เอานับเร็วเด็กเด็กนับพร้อมกัน เด็กเด็กนับพร้อมกัน
เอามาเร็วมา bye bye เพื่อนก่อนเร็วถ้างั้น นี่เขามองไม่เห็นนี่มาเร็ว
เอานั้นเราไปแช่ลูก เอานับเร็วนับเร็ว นับเป็ดให้ได้10 ตัวเร็ว
Bye bye.